สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่าคอร์ด F แบบทาบนะครับ คอร์ด F แบบทาบจะเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ ทาบไปที่ช่องที่ 1 1 ต่อไปนิ้วกลางกดไปที่ช่องที่ 2 1 2 ในสายที่ 3 1 2 3 นะครับ ต่อไปนิ้วนางกดไปที่ช่องที่ 3 1 2 3 ในสายที่ 5 1 2 3 4 5 แล้วก็นิ้วก้อยในช่องที่ 3 เช่นกัน แต่เป็นสายที่ 4 1 2 3 4 ได้รูปแบบนี้นะครับ ชี้กลาง นางก้อย เสียงจะประมาณนี้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ